สวัสดีครับวันนี้คันนี้มาด้วยอาการ แบตหมดนะนี่คันนี้แบตหมด ไอ้รีเลย์ สตาร์ทแตก รีเลย์สตาร์ทแตกแล้วก็ไอ้ ไอ้เนี่ย ฟิว ฟิวเมนยี่สิบห้าแอมป์ขาดนะ เดี๋ยวมาดูไม่จะไม่รู้ว่าติดเปล่า เดี๋ยว จะลัดวงจรให้นี่ชาร์จเต็มแล้ว อืม ไม่รู้เขางัดมาแตกแน่ๆเลย แต่ลองสตาร์ทดูก่อน นะนี่ก็ติด
มันมันจะพับข้างเลย
ครับ เนี่ยอันนี้ก็ติดแล้วนะครับผมโดยการต่อตรงนะ ต่อตรงแล้วก็ใช้ไอ้ไอ้ตัวนี้ผมก็เอารีเลย์ ของผมนะเอามาลองก่อนนะครับ อันนี้รีเลย์ตัวเก่ามันแตกไม่กล้าลอง นะ ก็ติดนะแต่ว่าแบตเตอรี่ก็เสื่อม คันนี้มีอาการรถกินน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำดันน้ำหายสองอาการนะครับเดี๋ยวยังไงผมถ่ายให้ดูใหม่นะอันนี้ก็เอาให้มันติดแล้วนะจะฟังเสียงเครื่องว่า เครื่องมันเงียบไหมนะครับนี่นะ เครื่องเงียบปกตินะเพียงแค่ว่ารถกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ เจ้าของรถบอกว่ามันมีน้ำดันนะตัวนี้เป็น คลิกร้อยห้าสิบ เนี่ยอันนี้คลิกร้อยห้าสิบนะติดเรียบร้อยแล้ว
เครื่องยังเงียบอยู่นะ
อืม ติดมือทุกอย่างนะเพียงแค่ว่าแบตเตอรี่เสียนะครับแบตเตอรี่เสียแล้วก็ ฟิวส์ขาดแล้วก็ไอ้ รีเลย์ รีเลย์สตาร์ทมันบุบบูบี้หมดเลยแตกนะโดนงัดมานะครับ น่าจะเจอแล้วนี่ต่อตรงนะ โอเคแค่นี้ก่อน นี่นะครับหลังจาก
ตัวนี้ไม่ต้องค่อยขยับ
เช็คแล้วเจอปัญหานะครับก็ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะ
ขยับค่อยซ้ายขาด
คันนี้ซ่อมแซมติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้รีเลย์ของพี่เขาเนี่ย ก็โดนงัดมามันแตกมันแตกนะครับทีนี้ผมก็ เอา
ไม่หน่อยตอนแรกเดี๋ยว
เอาโมดิฟายพันให้นะแน่นๆเลยเอาพลาสติกพันรอบตัวก่อนแล้วก็ เอาเทปดำ เทปดำพันนะครับแล้วก็ฟิวส์ที่ขาดไฟไฟยี่สิบห้าฟิวส์ยี่สิบห้าแอมป์ขาดผมก็ เปลี่ยนฟิวส์ให้ใหม่นะครับแต่ว่าของพี่เขามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะนู่นชาร์จอยู่ แบตเตอรี่มันเสื่อม แบตเตอรี่มันเสื่อมนะเนี่ยผมแบตเตอรี่ผมมาใส่อยู่นะแล้วก็ คันนี้เนี่ยมาสรุปมาสรุปให้ฟังคือก็
พัดลมก็สอบ
มามา มาเปลี่ยนปั๊มน้ำนะพี่เขาบอกว่าเจ้าของรถที่เขาบอกว่า อ่าน้ำมัน น้ำมันหายนะน้ำมันดัน ผมก็เลยเปลี่ยนปั๊มออกเลยนะปั๊มก็มีแต่สนิมแบบนี้นะครับ นะก็บอกว่าปั๊ม ไอเขาบอกว่าน้ำมันหายนะ นี่ก็ ลูกสูบก็ลูกสูบเสื้อสูบก็เปลี่ยนออกนะ เสื้อเสื้อ สามหก เอฟ อยู่น่าจะไปคว้านนะ เสื้อนี้เป็นเสื้อเดิมนะ แต่ว่าน่าจะเอาไปคว้านเป็น เค แซด วาย เพราะว่าไอตัวลูกสูบเป็นของ เค แซด วาย นะครับ ลูกมันจะโตอยู่ประมาณห้าสิบแปดมิลนะ นี่ผมก็เปลี่ยนยกเสื้อให้ใหม่เลยนะ เป็น อ่าไซส์ประมาณห้าสิบแปดมิล ห้าสิบแปดมิล standard นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นของเดิมมันจะอยู่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดจุดสาม มิลนะ ไซส์ตัวตัว สามหก เอฟ เนี่ยนะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นของรหัส เค แซด วาย มันจะโตกว่าอยู่ประมาณห้าสิบแปดมิลได้ นะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว เราสตาร์ทให้ดู นะ จากเดิมไม่ขึ้นอะไรเลย สตาร์ทไม่ติดด้วย อืม สตาร์ทติดง่าย นะ เราจะปิดงานคันนี้นะ
เงียบอยู่แล้ว
อืม จะเงียบดีด้วย เห็นไหม
นี่แบบนี่ภาษาได้เลย
หยุดท่อเงียบ นะเรียบร้อย
ได้ไง
เรียบร้อยเลย
ผมไม่เคยอยู่นี่อยู่
นะ เดี๋ยวก็จะปิดงานแล้วนะ นี่คือ
สงครามไทยพาณิชย์
ของลูกค้าคือแบตไม่ดีอย่างเดียวนะ แบตชาร์จอยู่
สงครามไทยพาณิชย์อะไรพัดลมมอเตอร์
ชาร์จอยู่
ตะวัน
ฟิวก็เปลี่ยนให้นะ ยี่สิบห้าแอมป์หนึ่งตัว แล้วก็รีเลย์ก็ตอนแรกว่าจะซื้อใส่ให้ใหม่ เนี่ยก็มันไม่ได้เสียนะ มันก็พันอย่างดีหนาแน่นเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ รถที่ไม่ติดเลย ไฟช็อตมา แล้วก็รถกินน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำดันนะ
เออเรียนมาเว้ย
นิ่มด้วยไหมเงียบ เห็นไหม นะ คลิป คลิป คลิปสั้นๆก็ประมาณนี้นะ นี่
เออมีเรื่องข่าวเดิน
คลิกร้อยห้าสิบนะ คลิกร้อยห้าสิบ แต่ว่าใส่เสื้อสูบของไอ้ เค แซด วาย นะ รหัส เค แซด วาย มันจะโตกว่า ไอ้สาม สามหก เอฟ นะครับผม โอเค ประมาณนี้
เสียงคอฟังกัน